สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ Hello world Hello world Hello world ค่ะ ตอนนี้พี่คิมก็ยืนอยู่ที่ถนนนะคะ Prästgatan นะคะ ถนนของประเทศสแกนดิเนเวียนนะคะ North of the North East of the Scandinavian เนาะเออ พอดีไล่ไล่ไล่ไปแล้วมันตัดแบบมีคนโทรเข้ามาก็เลยปิดนะคะก็เลยปิดเลยก็นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่ทำอาชีพนะคะมนุษย์เงินเดือนก็ต้องมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเข็นลูกเข็นเต้ามาแล้วก็เออคนที่ทำอาชีพ Network Marketing นะคะคนที่ทำอาชีพระบบออนไลน์นะคะ มันก็จะสะดวกสบายแบบนี้นะเพื่อนๆ ความสะดวกสบายทุกอย่างนะคะ มันไม่เคย ที่จะทำร้ายมนุษย์นะคะ จนแล้ว เราเลือกเอานะคะ เลือกเอานะคะ เลือกเอาว่าคุณมีชีวิตเนี่ยอยู่ได้ไม่กี่ปีนะคะ จากอายุ หกสิบ คุณจะอยู่ถึงร้อยปีไหม หรือคุณตายก่อนนะคะเออ แล้วว่าถ้าคุณอายุ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เด็กๆวัยรุ่นนะคะเออเขาต้องการเลือกประสบการณ์นะคะ เขาต้องการเลือกประสบการณ์ ความรู้ กับประสบการณ์ทุกอย่าง ที่ต้องการทำงานได้เงินเดือนเยอะๆนะคะทำงานจบมหาลัยวุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกวุฒิ gymnasium high school นะคะ เขาก็วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นนะคะ อายุตั้งแต่ อ่าสิบสิบแปดเนาะเออสิบแปดเรียน gymnasium นะคะ สิบแปดนะคะก็จบ gymnasium จบ high school กันนะคะ ที่ต่างประเทศนี้ก็แล้วก็พอจบ gymnasium อายุ สิบแปด ก็ไปเรียนต่อมหาลัยมั่งหาทำงานรับจ้างทั่วไปมั่งหาประสบการณ์ชีวิตนะคะ ถามว่าคนที่ คนที่ผลิต เอ ไอ ได้นะคะเขาไม่ได้จบมหาวิทยาลัยนะคะที่ลอนดอนนะคะที่ผลิต เอ ไอ ได้คนแรกของโลกนะคะนะคะ เขาจบแค่จบแค่ gymnasium จบแค่ college นะคะเขาไม่ได้จบ University นะคะแค่ college in London นะคะเกี่ยวกับ High Technology เกี่ยวกับ computer system นะคะนะคะ แล้ว เขาเป็นวัยรุ่นนะคะอายุแค่ ยี่สิบหก นะคะสามารถผลิตนะคะสามารถสร้าง เอ ไอ System ขึ้นมาได้นะคะแล้วตอนนี้เขาขายแล้วนะคะขาย เอ ไอ System คือขายขายระบบ เอ ไอ System นะให้กับ อเมริกานะคะให้กับบริษัทอีลอน มาร์กนะคะ เจ็ดสิบห้านะ เจ็ดจุดห้า billion นะ เจ็ดจุดห้า billion ยู เอส ดอลลาร์คิดดูแล้วกันนะคะ คนเก่งๆนะคะที่เขาสตาร์ทอัพนะคะที่สตาร์ทอัพทำ ธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ไม่ต้องการไปเป็นเบ๊ใคร ไม่ต้องการไปรับจ้างใครทำงานอะไรเงี้ยนะคะ ความสะดวกสบายมันมีมากเลยนะคะสำหรับโลกใบนี้นะคะเรา เราเดินทางนะคะเดินทางให้มันรอบโลกนะคะ Travel around อี ยู เนี่ยนะคะ Traveling around อี ยู เนี่ยเรียนเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะหาประสบการณ์ชีวิตให้ได้หาประสบการณ์รักอะไรชอบอะไรอยากทำอะไรทำเลยค่ะแล้วก็ การใช้ชีวิตอยู่ในภาคียุโรปนะ มันสบายโคตรๆเลยนะเพื่อนๆนะคะ การใช้ชีวิตในภาคียุโรปนะคะไม่ต้องหวาดกลัวอะไรมากนะคะสำหรับ พี่น้องชาวไทยเราที่มาเดินท่องเที่ยวในอิตาลีหรือในฝรั่งเศสในเยอรมันนะคะในปารีสใช่ไหมที่โดน ฉกฉวยมั่งอะไรมั่งนะคะมันก็จะมีพวกมิจฉาชีพนะคะอยู่ข้างถนนเยอะนะคะมันจะรอมองดูนะคะว่าใครเป็น tourist ใครไม่ใช่ tourist นะคะแล้วใครเป็นชาวบ้านใครเป็นคนพื้นที่นะคะเออไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันก็หากินกันร้อยแปดแล้วเนาะทั้งฝรั่งหัวดำหัวแดงหัวดำหัวดอนนะคะมันก็หากินกันร้อยแปดแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเรานะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะ ความความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะมันทดสอบทดสอบมนุษย์ชีวิตมนุษย์ได้นะคะ นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะแดดแดดหายนะคะแดดหายนะคะแดดหายนะคะ อ่าอันนี้พี่กิฟก็ยืนอยู่บนถนนสายกอตันนะคะสายเพรสกอตันนะคะ ถนนถนนในยุโรปนะ shopping center ค่ะเพื่อน shopping center นะคะ แดดมันก็หายนะคะแดดหายไปเยอะเลยนะคะ ใส่ซิปก่อนใส่ซิปก่อน ซิปก่อนซิปก่อน หนาว นะเอาให้ดูคนนะคะดูผู้คน ผู้คนที่ใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตทั้งมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ ทั้งไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนทั้งแบบอาชีพส่วนตัวเปิดร้านค้านะคะ รู้สึกตอนนี้มีร้านค้าชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะคะ ในสแกนดิเนเวียนนะคะรู้สึกมี ร้านค้าชาวต่างชาติพวก ตะวันออกกลางเนาะเออตะวันออกกลางนะคะ มาเปิดร้านค้ากันเยอะแยะเลยนะคะเปิดขายนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น นะ ขายกันแล้วแต่มันอยากขาย เปิดขาย พวกเกี่ยวกับสินค้าอาหารของบ้านเมืองมันน่ะล่ะนะ เยอะเลยนะเพื่อนๆอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะไม่มีแดดเลยไม่มีแดดนะคะก็ ไม่มีแดดเลย หนาวอยู่หนาวอยู่ ลมพัดแล้วลมพัด นะคะ หนาวอยู่หนาวอยู่นะคะ แต่ไม่หนาวถึงกับสะบั้นหันแหลกนะคะก็ พอสบายๆนะคะสบายๆ อากาศสแกนดิเนเวียนนะคะอ๋อ ดูเด็กวัยรุ่นเดิน เออ สายดีแดดเป็นโนเทียนไทยสกูลจบ high school มั่งไม่จบ high school มั่ง เลจะล่าแหลกเลยครึ่งครึ่งผีครึ่งคนมั่งนะเพื่อนๆนะ ถนนสายสแกนดิเนเวียนแต่ตอนนี้ก็ เออคนก็ออกมาช้อปปิ้งนะคะ จับจ่ายนะคะช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันนะคะ มันเป็น shopping center นะนะคะมันเป็นบ้านเมืองแบบเรียบง่ายไม่แบบ ไม่แบบเป็นบ้านเมืองกระโตกกระตาก มันไม่เหมือนฟรานซ์อิตาลีนะคะถ้าฟรานซ์อิตาลีมันก็กระโตกกระตากกระตู้ฮูกระตู้ฮูใช่ไหมเออนะ เออเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วเว้ยเออ เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วเว้ยเออนะ เออ มันก็มีทุกประเทศนะคะเพราะเพื่อนๆไอ้พวกมิจฉาชีพนะคะพวกแบบเรามันก็จะมองอะนะถ้าเป็นฟรานซ์อิตาลีพวกนี้เยอรมันที่เพื่อนๆไปเที่ยวนะฟรังก์เฟิร์ตอย่างเงี้ยนะพวกมิจฉาชีพมันก็จะมองว่าเออนะ เป็น นักท่องเที่ยวหรือเปล่า tourist นักท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนพื้นที่นะคะ ถ้าเป็นคนพื้นที่ก็ไม่ต้องมันก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งนะคะ นะ สำหรับพี่คิมเองนะคะ ก็ท่องเที่ยวไปในสไตล์แบบนี้แหละนะ เกงยีนรองเท้าผ้าใบ เสื้อสวยมั่งไม่สวยมั่งแล้วแต่แล้วก็ถ้าอากาศเงียแล้วก็ใส่โอเวอร์โค้ทนะคะ ใส่โอเวอร์โค้ทกันลม นะ ช่วงนี้ใส่โอเวอร์โค้ทกันลมนะกันลมกับฝนนะกันลมกับฝน <laughs> นะ ใส่โอเวอร์โค้ทกันลมกับฝนนะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นะคะ ใครเข้ามาใน channel นี้ก็ทักทายกับพี่คิมมั่งสิคะ <laughs> โอ้อยากให้น้องๆทุกคนเพื่อนๆทั่วโลกทั่วจักรวาลได้เห็นนะคะว่าการทำอาชีพนะคะการทำอาชีพธุรกิจออนไลน์ network marketing มันสบายโคตรๆเลยอย่างเงี้ยสบายแบบเนี้ยนะคะ เราจะท่องเที่ยวไปที่ไหนก็ได้นะคะเงินมันก็จะไหลมาแบบไม่มีเพดานจำกัดนะคะนะคะมันไม่มี no limit อ่ะเออนะคะแบบ economic มัน no limit control <laughs> ไหลมาตลอดเวลานะคะว่าว่า พี่กิมทำธุรกิจเกี่ยวกับ real estate ที่อสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นมันก็จะไหลมานะคะก็แค่เอาแค่ค่าคอมมิชชั่นละกันนะคะหนึ่งล้านนะคะหนึ่งล้านร้อยละห้าก็ห้าหมื่นเนาะเออ ขายง่ายนะคะการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ real estate เนี่ยการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในเขตภาคียุโรปเนี่ยซื้อซื้อง่ายขายคล่องมากเลยค่ะเพราะว่า ขายไม่ยากวันเดียวก็ขายได้นะคะนะคะซื้อตึกอาคารพาณิชย์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับอสังหาทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยยิ่งอพาร์ตเมนต์นี่ขายดีนะคะเพราะว่า ช่วงนี้คนปลดเกษียณเยอะนะคะ ทุกปีทุกปีทุกปีนะคะคนที่ยุโรปเนี่ยจะปลดเกษียณงานนะคะเขาจะเกษียณงานนะคะเลยว่า หกสิบหกสิบหกนะหกสิบหกหกสิบหกหกสิบเจ็ดนะเออหกสิบหกหกสิบเจ็ดนะคะ เขาก็จะเกษียณงานนะคะคนที่ยุโรปเนี่ยเขาก็จะเกษียณงานหกสิบหก